อาจารย์คะ ถ้าคนที่อยากได้ IC จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
สำหรับคนที่อยากจะเป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็น IC Plain นะครับไปสอบข้อสอบฉบับหนึ่งเราเรียกว่าข้อสอบ P1 กับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ถ้าสอบผ่านเนี่ยครับก็สามารถขึ้นทะเบียนเป็น IC Plain ได้ หลังจากขึ้นทะเบียนเป็น IC Plain แล้วเนี่ยครับถ้าไปสอบข้อสอบเพิ่มจะมีอยู่ 2 ข้อสอบด้วยกัน ส่วนที่ 1 ก็จะมีในเรื่องของตราสารหนี้แล้วก็กองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูงและหรือมีความซับซ้อน ถ้ามี IC Plain แล้วไปสอบผ่านข้อสอบในส่วนนี้ครับก็สามารถขึ้นทะเบียนเป็น IC Complex ประเภท 2 ได้ เช่นเดียวกันครับ ใครก็ตามสอบผ่าน IC Plain แล้วไปสอบข้อสอบที่เป็นตราสารที่ซับซ้อนในส่วนของสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เขาก็สามารถไปขึ้นทะเบียนเป็น IC Complex ประเภท 3 กับทางกลตได้ แต่ถ้าใครก็ตามที่สอบ IC Plain แล้วก็ Complex ในส่วนของกองทุนรวมและตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงสูงและหรือมีความซับซ้อนครบข้อสอบทั้ง 3 ฉบับเนี่ยครับก็สามารถขึ้นทะเบียนเป็น IC Complex ประเภทที่ 1 กับทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ได้เลย